และนี่คือ ห้า อันดับนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังสิ้นสุดมหากาพย์มอยเซสไคเซโดจะมีใครที่อยู่ในชาร์ตนี้บ้างมาดูกันครับอันดับที่ ห้า เป็นโรเมลูลูกากูที่เชลซีทุบสถิติสโมสรในตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ดึงจากอินเตอร์กลับมาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งเพื่อเอามาเสริมคมเป็นกองหน้าหมายเลขเก้าตัวหลักของทีมแล้วแกก็ประเดิมสนามรอบใหม่ได้ดีด้วยนะครับยิงใส่อาร์เซนอลได้เลยแต่ช่วงธันวาคมปีนั้นเนี่ยก็ไปสร้างเรื่องจากการให้สัมภาษณ์กับสกายอิตาเลียว่าไม่แฮปปี้กับแผนการเล่นของโค้ชและมีบอกว่าอยากกลับไปอินเตอร์อยู่นะทำให้มีปัญหาและก็อยู่กับทีมต่อไม่ไหวในเวลาถัดมาครับจนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องปล่อยยืมไปอินเตอร์ในปีถัดมาและทุกวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่กับทีมอยู่เลยอันดับที่สี่เป็นแจ็คกรีลิชที่แมนซิตี้ทุบสถิติสโมสรและสถิติเกาะอังกฤษณเวลานั้นคว้าตัวจากแอสตันวิลล่ามาด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตอนย้ายมาปีแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเบาอยู่นะครับเพราะยังดูต้องปรับตัวให้เข้ากับทีมของเป๊ปแต่พอมาปีที่สองเนี่ยต้องบอกว่าพี่แจ็คไม่ได้มีดีแค่เมาครับแต่ในสนามพี่เขาก็เอาเหมือนกันครับยึดตำแหน่งตัวจริงฝั่งซ้ายของทีมและประสานงานร่วมกับฮาแลนด์เดอบรอยและชาวคณะแบบเข้มๆเลยครับพาทีมเก็บเทรเบิลแชมป์สร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรได้สำเร็จโดยแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้มีสถิติส่วนตัวที่โหดอะไรแต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมคือสำคัญกับทีมมากจริงๆอันดับที่สามเป็นเดคเคนไลส์ที่อาร์เซนอลเพิ่งจะทุบสถิติสโมสรและสถิตินักเตะอังกฤษที่แพงที่สุดหนึ่งร้อยบวกห้าล้านปอนด์จากเวสต์แฮมเพื่อเข้ามาต่อยอดจากทีมที่ลุ้นแชมป์ในปีก่อนให้เสถียรยิ่งขึ้นดีลนี้ต้องบอกว่ายังพูดถึงมากไม่ได้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นดีลที่คนไม่ค่อยตั้งคำถามกันเท่าไหร่เพราะไลส์เนี่ยถือว่าเป็นมิดฟิลด์สัญชาติอังกฤษที่มีฟอร์มการเล่นอยู่ในระดับท็อปของลีกเลยก็ว่าได้และด้วยความที่อายุน้อยครับแต่ประสบการณ์ทั้งกับทีมชาติและสโมสรมีเยอะแล้วแถมเป็นคนอังกฤษอีกมันก็ต้องราคานี้แหละครับและที่สำคัญคือได้ไปแล้วหนึ่งแชมป์ด้วยนะอันดับที่สองเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสที่เชลซีทุบสถิติสโมสรในตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยหกจุดแปด ล้านปอนด์จากเบนฟิก้าครับเพื่อคว้ากองกลางแชมป์โลกคนล่าสุดมาแบกแดนกลางของทีมซึ่งถึงแม้ว่าค่าตัวจะแพงมากๆนะครับแต่เอนโซก็แสดงให้เห็นตลอดครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วว่าขนาดทีมแย่ขนาดนี้ผมก็ยังโดดเด่นเลยนะครับทั้งที่กูไม่ควรจะโดดเด่นเลยด้วยซ้ำแล้วก็ได้รับการคาดหวังว่าจะแบกทีมไปได้ในระยะยาวเพราะตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะอายุ ยี่สิบสอง ปีด้วยตัวนี้คุ้มไม่คุ้มยังไงเนี่ยก็ต้องดูกันอีกยาวมากๆและอันดับที่หนึ่งครับก็ต้องเป็นชื่อที่ทุกคนโดยเฉพาะเด็กหงและเด็กสิงห์บลูต้องผูกพันกับเขาเลยครับช่วงนี้สำหรับมอยเซสไกเซโดที่เชลซีเป็นฝ่ายชนะในศึก bidding war ทุบสถิติสโมสรและสถิติพรีเมียร์ลีกหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์คว้าตัวกองกลางทีมชาติเอกวาดอร์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากไบรตันมาเสริมทีมได้เท่ากับว่าเอาแค่คู่กลางที่น่าจะเป็นตัวหลักของทีมอย่างเอนโซและไคเซโดคือทะลุร้อยล้านทั้งคู่นะครับบอกเลยว่าเสี่ยท็อตคือรวยจริงธนบัตรเท่านั้นเนี่ย knock everything จนบางที ไม่ต้องเสียเวลามานั่งวิเคราะห์อะไรหรอกฮะ จะคุ้มไม่คุ้มเนี่ยพี่เขารวยอยู่แล้วแหละครับ แต่ตัวไคเซโดเนี่ยแหละ ก่อนหน้านี้คือเก่งจริง ฟอร์มดีจริง แต่จะกดดันกับค่าตัวไหมก็ต้องรอติดตามกันต่อไป คุณผู้ชมคิดว่าใน ห้า อันดับนี้ มีดีลไหนที่คุ้มที่สุด ดีลไหนที่เวอร์ หรือดีลไหนที่ไม่ไหว หรือไคเซโดจะเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ